สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่
อะไร Channel
WatchWhy Channel
กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่องมหาศึกล้างพิภพ
มหาศึกล้างพิภพ
EP 113 จ้า
ใช
ทุกค่น
สู้กันต่อ สู้ สู้เราต้องสู้
อันนี้คือปลุกใจตัวเองนะ
หลัวเฟิงสู้เราก็ต้องสู้
ถูก
ไปลุ้นกันเทพสายฟ้าจะอีวอไปถึงแค่ไหนครับผม แต่ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะได้ดูคลิปก่อนใครกันพิเศษมากมายรออยู่ใน
เหนื่อยว่ะ
Playlist Exclusive for
Playlist Exclusive
มา
Member
for Member
จ้
จ้าและ
จ้า
า
มีปุ่ม Super Thanks ให้กำลังใจทุกคนตีหนึ่งแหละตีหนึ่งแล้วตอนเนี้ย
ดีดมาก ตีหนึ่งแล้ว รับพลังงานไปเลย
เฮ้ย
ใช่ครับผมขอบคุณ WeTV ด้วยครับผม
ขอบคุณครับ เทพสายฟ้า
ไปจ้า
ไป
มา เอาให้มันไหม้ไปเลย
ตอนที่113อย่าให้พวกเขาได้พักหายใจ
โอ้โห
ให้เราได้หายพักหายใจบ้าง
ให้กูทำไมล่ะ โอ้โห ใจคอมึงนี่
นายยอมโดนสายฟ้าฟาด
เปรี้ยง
ได้ไหมอ่ะ
ถ้ายังไม่เห็นน้องสาวข้าออกมา ฉันจะตายไม่ได้
ไม่ต้องห่วง โอ้ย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  ได้ไหม ดูดเข้าไปแล้ว
โอ้ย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 
โห
ได้เปล่า
ใหญ่อยู่นะ เขตแดน เข้าไปในเขตแดนเลย
มันต้องอะไรบ้างเลยวะ
ภูเขาสายฟ้าวายุก้นหุบเขา
ก้นหุบเขา
ก้นหุบเขา
โอ้โหนี่ไงเกี่ยวขึ้นจะกลับมาไหม
จริง
คำนวณวิถีลมเคลื่อนที่ได้หรือยัง
เออเริ่มหมด
คำนวณวิถีการเคลื่อนที่ไม่ยากแต่กำหนดเส้นทางหนีไม่ง่าย ลมหมุนวนโดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ก้นหุบเขาลมหมุนตามเข็มนาฬิกาอยู่ภายในหุบเขา จุดนี้มีกำลังแรงพัดเฉียงจากทิศเหนือไปตะวันออก อาศัยแรงลมนี้กับความเร็วของนายบินขึ้นทิศเหนือ ด้านล่างบริเวณเทือกเขาลมไม่แรงเป็นพื้นที่ก้นหุบเขาที่จะไม่ทำให้ถึงแก่ชีวิต ที่นั่นที่เดียวถึงจะรอดตายได้
แต่ว่าความเร็วถูกผู้พิทักษ์เงินจำกัดไว้จะต้องออกจากการคุ้มกันใช่ไหม
ถูกต้องห้ามมาตายที่นี่นะฉันจะไร้ผู้สืบทอดไม่ได้
ใครเห็นก็ว่าตาย
เตรียมตัว
ออกจากผู้พิทักษ์เงิน ก็โดนลมหมุนไปเลย
ปลดผู้พิทักษ์เงิน
โอ้ย
ถึงมีเกาะรบเสียดเมฆ ร่างกายก็ยังเจ็บปวดเหมือนถูกฉีกเป็นชิ้นๆ
เซเซโดนลมเยอะ
แดนแดน แดน
หลัวเฟิงแดน
แดน
แต่ว่าฉันต้องกลับไปช่วยพวกพี่ๆ
ความรู้สึกของเสื้อผ้าในเครื่องซักผ้านี่เอง
จริง
เอาหมุนมาหมุนมา
โอ้ ได้ไหมได้ไหมลูก
โอ้ยชีวิตมันต้องทรมานแท้
วาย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 
ก้อนหินยักษ์
เออ
มันจะมากระแทกไหมเนี่ย นี่ไงกูว่าแล้ว โอ้ย พระเอกฉันแต่ละเรื่องเนาะ
สัญญาณขาดหาย
หลัวเฟิง
ขึ้นมาเป็นเขาทอง
ไม่ได้นะเดี๋ยวคนอื่นรู้
ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่
โอ้ย
ฮะ
โอ้ยกระทบกระเทือนเหลือเกินชีวิต
เอียนี้อะไรแล้วนะเรียกว่าอะไรแล้วนะ
เครือเสียดเมฆ
<laughs> มาได้ยังสัญญาณ
จะถึงแล้ว
หลุดพ้นจากวังวน
โอ้
เออให้ตายเหอะ
ย
เย้
โอ้ย จะบ้า
สะบักสะบอมมากกว่าจะหลุด
แรงดันลมเบาลงแล้ว แต่ว่าแรงโน้มถ่วงกลับดูเหมือนจะมากขึ้น
ที่นี่มีสนามแรงโน้มถ่วงด้วยเหรอ แรงโน้มถ่วงของมันทำให้สภาพอากาศรบกวนพื้นที่แถบนี้ไม่ได้ แต่จุดที่น่าแปลกก็คือ สนามแรงโน้มถ่วงมาเกิดขึ้นที่นี่ มันดูแปลกๆนะ เป็นเพราะอะไรกัน
โอ้ เจอเต็มเลย
เต็มเลย เก็บไปได้ไหม
ได้นะ
อู้เก็บง่ายเลย
เต็มเลยน้องหอยสัง
เลิศมาก
โอ้
แกงคั่วหนึ่ง
ดูดไปเลย
ที่ลมไม่มีผลต่อสนามแรงโน้มถ่วง
แกงคั่ว
ทำให้เก็บหินแร่15
จริง
ก้อนได้
แกงคั่วหอยสัง
แต่ที่สำคัญกว่าก็คือ
น่าจะเกินไหมเนี่ย
ต้องรีบไปสมทบกับพี่ใหญ่
ยังไงกัน
<laughs>
เฮ้ย
ยังลุกไหวอีกเหรอ
ใช้ท่านี้ถือว่าฉลาดมาก เสียดายตอนที่นายพยายามดึงดูดสายฟ้า พลังของมันก็หายไปกว่าครึ่ง เฮ้ย
โอ้ยอย่าทำอะไรคนหลอกกูนะ
โอ้
เพราะน้องรองใช้พลังมากเกินไปจนพลังไม่พอ เอากูกับนานเหอก็ต้องคอยรับมือเพื่อปกป้องเรา ขืนเป็นแบบนี้ไม่ดีนะ
มาแล้ว
น้องสาว comeback จ้ะ อี
อุ้ย
ไม่นึกว่าจะรอดมาได้
แถมได้หินแร่มา15 ก้อนด้วยนะต้องขอบคุณนายจริง
แต่กลุ่มนายแพ้ยับเยินเลยว่ะ ดาวฤกษ์ระดับต่ำอย่างนาย ถึงจะรอดมาได้ ก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้
ๆต้องเปลี่ยนได้อยู่แล้ว ลาก่อน
ว้าว
อุ้ย
เหล็กแดงสำริดมันโหด
เอ้า
ว้า
โอ้โหมันถีบ โคตรเหี้ยเลยอ่ะ
เอาตัวเองรอดไว้ก่อนแต่ว่าก็ไม่น่ารอดนะขนาดนี้ ลาก่อนจ้ะ
ต้องตายเท่านั้นมึงอ่ะ
อีนั่นมาอีกแล้วดิไอเขาอะใช่ปะ ปัดทำให้มันไอ้นี่หมด
อุ้ยเละเลย
ไม่
บาย
ไปไป
พลังจิตรบกวน
จริงไม่ใช่ไอ้เขานั่นมาช่วยไว้ละนี่ไงไป
นี่ไงเจอแล้ว
จัดการมันเลย เพราะมันเคยทำเราครั้งหนึ่งแล้ว
มึงจะไปไหน
ที่แท้ที่หลบซ่อนและลอบโจมตีก็คือนาย
กองกำลังพ่ายแพ้ ตำแหน่งของฉันถูกเปิดเผยคงทำได้
เอ้าทำไรอ่ะ
สละร่างแล้วไง
มันดูพุ่งไปหาอีตานั่น
จริง โย่
เอ้ามันจะไปช่วยมาเหรอ
เออมันอุ้มไปทำไม
เลิกตามแล้ว เราเสียพลังมากไป
มันมีผลอะไรต่อการเอาเขาไป โอ้ยสงสาร
สงสารจริง
ต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะเซ็ง
ขอโทษนะ เรามาช้าไป
การคัดเลือกยอดนักสู้จักรวาลโหดร้ายอยู่แล้ว ต้องผ่านความเป็นความตายครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อเป็นระดับอวกาศ นั่นแหละถึงจะได้ชื่อว่านักสู้ ฉันว่าหูเคอร์ก็เข้าใจจุดนี้
ตอนต่อสู้กันภูเขาโดนแรงกระแทกกำลังจะถล่ม
เอา ที่นี่มันลำบากไม่พอนะ
ดูทิศทางน่าจะเริ่มถล่มมาจากสนามแรงโน้มถ่วงนะ
หนีแล้ว
รีบไป
โอ้โห ไม่น่าอยู่สุด
มันดูหลอมรวมอะไรก็ไม่รู้
นั่นอะไร มันคือสนามแรงโน้มถ่วงตัวจริง
นั่นคือทางเข้าโลกในโลก
นั่นคือโลกในโลกต้องไม่ผิดแน่
โลกในโลก
ทางเข้าโลกในโลก
โลกในโลกเลย
เราอยู่ที่โลกสายฟ้าที่เจ้าพิภพสร้าง ส่วนโลกในโลกคือโลกซ่อนเร้นที่สร้างขึ้นภายในโลกสายฟ้า สร้างโลกในโลกของแลกเปลี่ยนต้องยิ่งใหญ่ ปกติทำเพื่อเก็บซ่อนสมบัติ หากสมบัติเยอะอยู่ภายในโลกในโลกจริงๆ ก็ถือว่าเป็นลาภลอย ฮะ ถึงว่าทำไมมีสนามแรงโน้มถ่วง ที่แท้ก็เพราะมีทางเข้าโลกในโลกซ่อนเร้นนี่เอง
ต้องผ่านไอ้พวกนี้ไปอีกแล้วเหรอ
ภูเขาสายฟ้าวายุเทือกเขาตอนเหนือ โลกในโลกเปิดออกแล้ว ข้างในต้องมีสมบัติแน่รีบไปกันเถอะไม่ได้ต้องรายงานองค์กรก่อน
โห
โลกสายฟ้าเป็นมิติที่เจ้าพิภพสร้างขึ้น
อีทีมเยอะมาก
ถึงจะมีหินแร่หินเขาวายุที่หายากอยู่
โอ้โห
แต่ก็ยังไม่สมชื่อเท่าไหร่ ตอนนี้โลกในโลกก็ปรากฏแล้ว นี่คือการเริ่มต้นอันน่าตื่นเต้น
ไกอา ทางเข้าเปิดแล้ว นักผจญภัยนับพันคนต้องเข้าไปแน่เธอคิดว่ายังไง
หูข้าเคยบอกว่าหากไม่คว้าโอกาส ก็ปกป้องตัวเองและคนในเผ่าไม่ได้ เพราะงั้นไม่ว่ายังไง ก็ต้องมุ่งมั่นเดินหน้าต่อไป
โอ้ย สู้
เข้าสู่โลกในโลก
อืม
หุยซือกลุ่มของนายแพ้ไม่เป็นท่า ยังมีหน้ากลับมาอีก
องค์หญิง โปรดจัดกำลังคนให้อีกครั้ง
โอ้ยยังไม่ตายอีก
ไม้
กุยซือต้องล้างอายให้ได้
อืม
ผมนำคนของหอร้อยพยัคฆ์ไปช่วยคุณได้ ขอเพียงองค์หญิงเก้าล้างแค้นให้เพื่อนของเรา
โลกในโลกเปิดขึ้นการเข้าไปหาสมบัติเป็นเรื่องสำคัญกว่าแต่พวกนายกลับยึดติดความแค้นส่วนตัว
เดี๋ยว องค์หญิงจากการสำรวจละแวกทางเข้าโลกในโลกไม่มีอันตราย
ออกเดินทางได้
อืม
อืมร้ายกาจมาก
อืม อืม
ทีใหม่อีกแล้ว
อืมอลังมากอืม
เมืองมังกรเหนือให้เราไปรวมด่วน ขอโทษด้วยหลัวเฟิงฉันขอตัวก่อนนะเรื่องที่จะเข้าร่วมกับเราฉันจะรีบรายงานแน่นอน
ระวังตัวด้วย
ถึงภายในโลกในโลกจะมีสมบัติมากแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มหาจากตรงไหน
เมืองมังกรเหนือเรียกไกอาน่าจะรวมกำลังคนร่วมกันชิงสมบัติ กลุ่มอื่นๆก็คงเหมือนกันตอนนี้เรายังเป็นนักผจญภัยไร้สังกัด ไปจุดที่คนน้อยดีกว่า ส่วนจะไปที่ไหน
ก็ต้องถามปาปฐาสิจ๊ะ
ไปไหนดีครับ
ในรัศมีพื้นที่ 20 กิโล จุดที่มีคนน้อยและคาดว่าจะมีสมบัติ พบว่าพิกัดนี้ลึกลงไป 3,200 เมตร มีผลึกจักรวาลอยู่
โลกในโลกปรากฏอิทธิพลต่างๆแย่ง
นักผจญภัยจะต้องรายงานข้อมูล กระจายไปยังองค์กรใหญ่ต่างๆ พวกยอดนักสู้ตามมาแย่งชิงชิ้นเนื้ออวบอ้วน งั้นเราก็จะขยายวงฆ่าที่โหดเหี้ยมกว่าเดิม
เอ้ย
ทีมมันเยอะอะอีเนี่ย
จริง
ชื่ออะไรองค์หญิงเก้า
เฮ้ย งานใหญ่
หุบเขาสายฟ้าวายุก้นหุบเขาส่วนล่างสุดของหุบเขาสายฟ้าวายุทางเข้าโลกในโลกทางนำส่งที่เชื่อมโลกสายฟ้ากับโลกในโลกคำถามทำไมถึงมีคำพูดที่ว่าจักรวาลคือหลุมดำแห่งหนึ่งคำตอบจากการที่จักรวาลมีขอบเขตที่เราไม่สามารถมองเห็นได้เช่นเดียวกับขอบเขตของหลุมดำที่ไม่มีสิ่งใดหลุดออกมาได้เมื่อเข้าไปถึง
ค่ะ ขอบคุณโลกในโลก
โลกในโลก
งงไปหมดตอนนี้
จริง
โอ
คือมัน้เกินไปแบบมันล้ำแบบ
ย จริงหลุดไปไกลมาก
มันมีมิติใหม่ๆเยอะมาก
ไปสุด มีมิติใหม่ซึ่ง มันน่าจะมีอะไรที่มันเหนือความคาดหมายของเราไปอีก
จริง
เพราะว่าตอนเนี้ย ทุกคนแบบเป็นระดับสูงสูงระดับแบบยิ่งใหญ่มากของ
อีนั่นเห็นว่าตายยังไม่ตายอะคิด
นึกว่าตาย
จริง
ดูดิ
จริง
จริงมึงเมี่ยมดำเกรียมขนาดนั้น
หน้าแบบเละตุ้มเป๊ะไปหมดแล้ว
ก็ยังรอด
ใช
จริงมัน
่
โอ้
เก่งมาก
อีทางเข้าโลกในโลกนี่คือแบบว่าคงจะเข้าไปเพื่อแบบหาสมบัติเนาะตอนนี้คือทุกคนจะต้องไป
แล้วมันแบบไม่ใช่ที่ที่จะแบบว่าเปิดง่ายๆหรือว่า
กอบโกย
ก็
เข้าง่ายๆทุกคน
อืม
แย่งชิงเนื้อกันจริงๆนั่นแหละเพราะฉะนั้น
ต่างรอคอยดูอ่ะ
อืม
ก็คือมันมีการต่อสู้เพื่อแย่งชิงแน่นอนทุกคนเพราะว่าทุกคนมันอยากได้
จริง ใช่
ใช่ปะล่ะ
แล้วเข้าไปก็ไม่ใช่แบบน้อยๆอ่ะทุกคนเข้าไปก็ต้องแบบแย่งชิงกันอยู่แล้ว
อยากมีอำนาจ
แล้วเป็นคนเว่อร์ๆทางนั้นนะ
จริง
ตอนนี้มีแต่คนเก่งหมดแล้วทุกคนคือแบบ โอ้ my god มาถึงจุดนี้ได้จริงๆพวกเรา
อืม อืมอืมจริง
จริง
ตอนนี้คือเราดูตั้งแต่แบบหลัวเฟิงล่าแบบสัตว์ประหลาดอะทุกคนนึกออกไหมเก็บสะสมไปเรื่อยๆเพื่อระดับอะไรอย่างเงี้ยเออ
ตั้งแต่โรงเรียนนักสู้อะไรไม่รู้
เออ
จนตอนนี้แบบหลัวเฟิงแบบ
ดูแบบธรรมดามากตอนนั้นก็รู้สึกว่าเวอร์แล้วที่พลังหมัด 900อะไรแบบโอ้โหเก่งจังตอนนี้
ตอนนี้ไปไกลมากนะ จริง ตอนนี้ไปไกลมากเลย
ไปไกลมาก
จริง
มีสมุนมีอะไรเต็มไปหมดตอนเนี้ย
จริง จริงแต่แบบสะใจดีรู้สึกว่า
อืม
คือหลัวเฟิงก็ดูแกร่งขึ้นเรื่อยๆดูแบบสะใจที่เราเชียร์มารู้สึกว่าเขาคือความหวังของโลกใบนี้เป็นเจ้าของโลกเป็น
ใช่ ใช่
ที่สุดที่สุด
ทุกอย่างเป็นไปไกลมากแล้วอะไรเงี้ย
ที่สุด
รู้สึกว่าหลัวเฟิงแม่งเกินตัวมากและภาระหน้าที่ที่เขาทำอยู่อ่ะก็มีความแบบ กูต้องทำให้ได้เพราะกู
จริงไม่เคย
จริง
แบบต้องปกป้อง1
ธรรมดา
2 3 4 5คิดออกปะ
อืม
อีกเยอะแยะมากมายแล้วก็โชคดีมากๆคือดีมทีมดีมากๆไม่เหมือนอีเวนต์นั่นนะพอจะกำจัดปุ๊บมันถีบ
ใช่
อืม
ลูกสมุนไปรับก่อนเลยอ่ะเยี่ยมมาก
จริง เราแบบมีทีมเวิร์กที่ดีแล้วก็ทุกคนศักยภาพเชื่อมั่นในกันและกันอะไรอย่าง
จริง
ใช่แล้ว
เงี้ย
ๆอีพวกนั้นคือเป็นอย่างนี้ตลอด
ก็แบบเขาแบบ เขาไอ้นี่ด้วยเนาะแบบเขาเรียกว่าอะไรนับถือหลัวเฟิงแบบที่ต่อให้แบบอายุอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกคนแบบ
ใช่
รู้นะว่าน้องมีความสามารถ
ไว้ใจกันเชื่อฟังเอาอะไรแผนเรา1
อืม
2 3 4แล้วก็เชื่อมั่นในกันและกันคือไม่เห็นศพเราอย่าว่าตายสร้าง
อืม
ใช่
อนุสาวรีย์มาแล้วก็อย่า
ใช่
จริง
ว่าตายคิดออกปะ
จริงเสาฤาษีก็สร้างอีกอัน
จริง
ถูก
ก็ได้
ใช่
คือตอนนี้รู้สึกว่าพอเขาเชื่อมั่นในกันและกันเขาก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีไง
ใช่
เขาก็เลยไว้ใจกันพอกลับมาอ้าวมัน
จริง
ปึกแผ่นสุดๆอย่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมของเราเข้าใจนะ
ที่สุด
เนาะ
พุ่มกับ
จริง
รับสายด้วยนะคะ
ค่ะ
เออ
นะ ทุกคนนั่นแหละก็อย่างที่บอกเริ่มถ่ายตอน 1:00 นตอนนี้ 1:30 นก็ควรค่า
แกกันไปนอน
ถ้างั้นเราจะสภาพเหมือนหลัวเฟิงตอนที่อยู่ในแบบ
ใช่
ออแอออแอออแอกระงอก
เออ จะเป็นพี่ปามี่จาดาดาดาจาดา จาดาจาดา
หยุดจัดตอนตีหนึ่งครึ่ง ตอนเนี้ยทุกคนไอเพราะว่าแบบพูดเยอะมากวันเนี้ย
วันนี้เราถ่ายกันตั้งแต่เที่ยง
เฮ้ยเหนื่อยว่ะทุกคน
จนถึงตอนนี้ 1:30เขาอีกวันหนึ่ง
จริง จริง
เราทำเพื่อทุกคนขนาดเนี้ยซุปเปอร์แตงให้เราได้บัลล่ะ
สมัคร member อะไรก็เอานะ
ชอบจ่าดำจ่าดำก็สามารถ
จะได้จะได้
กดได้
จริง
กด Super Thanks ให้กำลังใจได้
ถ้าเกิดว่าชอบ EP นี้
กด Super Thanks นะไม่ใช่กด unsub เข้าใจปะ
อยากมีชีวิตเหมือนเสื้อผ้าในเครื่องซักผ้าดู EP นี้เราจะได้รู้ปั่นหมุน
ปั่นหมุนไม่ไหว วนหมุน
ขอลาไปแล้วค่ะ
จริง
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย